สวัสดีค่ะนักเรียนและคุณครูปลายทางทุกท่านนะคะพบกันอีกเช่นเคยนะคะในกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษานั่นเองนะคะวันนี้เราจะเจอกันวันพฤหัสบดีที่เท่าไหร่คะเด็กๆ นะคะวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก เดือนมกราคมนะคะพอศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านั่นเองนะคะนะเวลาเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วนะคะเกือบจะหมดเดือนแล้วนะคะเดือนที่หนึ่งนะคะสำหรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้านั่นเห็นไหมคะแป๊บเดียวผ่านไปนะคะเด็กๆนะคะงานทุกอย่างเสร็จบ้างหรือยังคะลูก นะ นะบางคนบอกว่าเสร็จแล้วค่ะบางคนก็บอกว่ายังไม่เสร็จเลยนะคะงานทุกชิ้นนะคะเด็กๆก็ต้องรับผิดชอบงานของตัวเองนะคะแล้วก็ต้องนะคะงานทุกชิ้นนะไม่ว่าวิชาอะไรก็ตามนะคะโดยเฉพาะ วิชาหลักนะคะหรือว่าวิชา เขาเรียกหรือว่าในแปดกลุ่มสาระนะคะเด็กๆก็ต้องดูแลรับผิดชอบทุกๆสาระนะคะเพราะว่าแต่ละสาระนะคะถึงแม้จะมีชั่วโมงมากบ้างน้อยบ้างนะคะก็ต้องมีความสำคัญนะคะเกือบจะเท่าๆกันนั่นเองนะอย่าละทิ้งแม้แต่ละวิชาเดียวนะคะและสิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องสุขภาพนะคะคุณครูฝากไว้ด้วยอากาศนั้น ยังเปลี่ยนแปลงบ่อยนะภาคเหนืออากาศหนาวไหมคะลูกเด็กๆดูข่าวไหมคะหนาวไหมตอนนี้ ยังหนาวอยู่นะคะหนาวกับอีสานนะคะอีสานก็ยังหนาวอยู่นะคะภาคใต้ฝนตกหนักน้ำก็ยังมีท่วมไหมคะลูก คิดว่าน้ำท่วมไหมคะตอนนี้ เอาใครดูข่าวบ้างยกมือหน่อยสิคะลูก เอาดูข่าวแล้วเอาพฤติพงษ์ว่าไงครับภาคใต้น้ำท่วมอีกไหมครับ อ๋อจังหวัดอะไรอะคะลูก เอานะคะเก่งมากนะคะเด็กๆก็ต้องติดตามข่าวสารด้วยนะส่วนบ้านเราฝนตกไหมคะ ตกไหมเอ่ยหัวหินบ้านเราตกไหมลูก นะตอนนี้ตกไหมคะช่วงนี้สองสามวันที่ผ่านมาตกไหมอ้าวไม่ตกเลยอากาศค่อนข้างจะ ร้อนนะคะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะคะฉะนั้นเด็กๆนะคะดูแลตัวเองด้วยนะคะเดี๋ยวอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆนะคะอาจจะทำให้ไม่สบายได้นั่นเองนะคะฉะนั้นนะคะตอนนี้เรามาดูแลสุขภาพกันดีกว่าค่ะโดยการเคลื่อนไหวประกอบเพลงนั่นเองค่ะลุกขึ้นยืนทั้งต้นทางและปลายทางได้เลยค่ะ พร้อมแล้วยืนขึ้นเลยค่ะทั้งกลุ่มหนึ่งและกลุ่มสองและนักเรียนปลายทางนะคะทุกโรงเรียนนะคะวันนี้เรามาสนุกสนานกันเช่นเคยนะคะก่อนที่จะ เข้าสู่บทเรียนนั่นเองนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วนะคะเราไปสนุกกับเพลงนี้กันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวแป๊บนะคะลูกมันจะอ่านช้า
จากเป็นคนที่เคยเฉยชา ผ่านคืนผ่านวันและเวลา ไม่ต้องการจะเวียนหัวหาเรื่องใส่ตัว โว้โว้ จบมานานจะเคยรักใคร เจอมาจากไปฉันเคยกลัว อยู่ตัวคนเดียวเหงาแป๊บเดียวก็หลับไป โว้โว้ เบื่อคนที่แข็งแรงฟ้าเลยแกล้งเจอเธอดู การลองคบแก่เซ็งใจจุกกรรมก็รักแบบไม่รู้ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาว ชิวๆได้ไหมได้ไหมดวงใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so สังกตาย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออก my eyes เบื่อจะเจอสิ่งที่ฉันกลัว ตื่นมากับใจที่เป็นรัว ทุกสิ่งสมๆก็ดูสวยแม้เมฆหมอกมัว โอ้โอ้ เบื่อคนที่แข็งแรงฟ้าเลยแกล้งเจอเธอดู การลองคบแป๊บเดียวใจจุกกรรมก็รักแบบไม่รู้ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาว ชิวๆได้ไหมได้ไหมดวงใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so สังกตาย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออก my eyes
Oh yeah too much so much very much จู่ๆฟ้าฝนเป็นใจเปิดไปช่องไหนก็เริ่มดูชัด
แรกๆก็ดูงั้นๆก็ดูอีกวันน่ารักใช่ไหม
love scene นางเอกเขาหลับวอนผู้กำกับอย่าเพิ่งสั่ง cut
Action จะย้ายไปอยู่บางรักออกจากบ้านเดิมที่อยู่บางพลักบางจากอยู่มาทั้งชีวิตถ้าไม่สุขุมวิทก็จะไปอยู่วัดดัก
ผิดหวังยังกับพระรอง
โซลองลองลองหน่อยใจใช่ไหมเข็ดแล้วรักสีชมพู
ไม่ จับคำกูว่า love you too much
Loving you too much, so much, very much right now ไม่รู้เจอเธอทำไมถึงยาว ชิวๆทำไมทำไมดวงใจฉันเปลี่ยว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so สังกตาย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออก my eyes Whoa, I hate to lie ก็แค่มีน้ำตาไม่ถึงตาย
เป็นไงเอ่ยวันนี้รู้สึกเป็นไงเอ่ยไม่คึกคักเลย เป็นไงคะลูก แต่ผู้ชายนะมีนะคะมีใครเอ่ยทันไทยนี่ร้องเพลงเสียงดังมากนะคะเต้นก็สนุกนะคะนะคะเด็กๆหลายคนนะคะไปทางสนุกกันไม่เอ่ยนะคะวันนี้นะคะครูก็นำให้เด็กๆนั้นมาสนุกสนานกันก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะคะส่วนอาทิตย์หน้านะคะถ้าอยากจะเต้นเพลงใหม่ๆนะคะณบัดนาวไปหาท่าเต้นมานะคะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะมาเต้นกันนะคะดีไหมเอ่ย เอาเต้นเป็นแล้วนะคะฉะนั้นอาทิตย์หน้านะเดี๋ยวเราจะมีเพลงใหม่ๆมานำฝากเด็กๆกันนั่นเองนะจะได้สนุกสนานกันนั่นเองนะคะก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนั่นเองนะส่วนวันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูงานในอาทิตย์ที่แล้วกันดีกว่านะคะที่เรานั้นทำกิจกรรมไว้ท้ายบทนะคะในชั่วโมง วันพฤหัสที่ผ่านมานะคะไปดูของเด็กๆกันดีกว่านะคะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างเชิญค่ะไปดูจากวิชวลเลยค่ะ ดูกันนะคะว่านะคะงานในสัปดาห์ที่แล้วนะคะเป็นอย่างไรเอ่ยนะคะงานในสัปดาห์ที่แล้วนะคะในเรื่องของนะคะครูให้นักเรียนนั้นอ่านนะคะมีเรื่องมาฝากเด็กๆหนึ่งเรื่องนะคะ นะเนื้อเรื่องเป็นยังไงเด็กๆยังจำได้ไหมคะลูก อ้าวนะคะจตุพรนะคะหรือว่าอ่ามีเด็กชายจตุพรนะคะครับกินอะไรคะลูก อ้าวกินยาผิดเข้าไปนะคะทำให้เป็นไงเอ่ยนะคุณครูก็ให้นักเรียนบอกว่านะคะกินยาผิดก็คือเอายานั้นก็เรียกว่าอะไรนะคะยาปราบศัตรูพืชนั้นไปวางไว้กับใกล้ๆกับขวดน้ำดื่มนะคะ เออนะคะทีนี้เสร็จเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรเอ่ยคุณครูให้นักเรียนลองจินตนาการดูนะก็คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเด็กชายจตุพรนะคะ อ้าวเพื่อนเราก็ตอบว่านะคะน้องแตงโมตอบว่าชักดิ้นนะคะชักดิ้นตายน้ำลายเต็มปากเลยนะคะโอ้โหนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะ แล้วคุณครูถามต่อไปว่าจะมีวิธีการปฐมพยาบาลได้อย่างไรก็คือ นวดหัวใจแล้วก็ดื่มนมนะคะนี่ก็คือเป็นของเด็กหญิงลักษิตานั่นเองนะะไปดูคนต่อไปค่ะเด็กชายพฤติพงศ์นะคะพฤติพงศ์บอกว่านะ จะเกิดก็คือเกิดการหยุดหัวใจเต้นนะคะชีพจรไม่เต้นนะคะแล้วถ้าหนักก็อาจจะทำให้เสียชีวิตได้นั่นเองนะคะวิธีการปฐมพยาบาลก็คือรีบนำเด็กชายจตุพรนี้ส่งโรงพยาบาลเลยนั่นเองนะคะนี่ก็คือเด็กๆนะนะถ้าเกิดเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นกับเรานะะไปดูของคนต่อไปค่ะเด็กหญิงลักษณารีค่ะลูกลักษณารี เอามีภาพมาให้เสร็จสับเลยนะคะลูก นะคะ เขาบอกว่าเนี่ยกำลังเอื้อมมือไปหยิบน้ำมาผิดขวดนะคะคนนี้อธิบายภาพได้อย่างชัดเจนมากเลยนะแล้วก็ดื่มเข้าไปนะคะ ดื่มเข้าไปแล้วเป็นไงเอ่ย นะคะก็คือก็บอกว่า นะถ้าผู้ป่วยหยุดหายใจให้นวดหัวใจนะคะแล้วก็ให้นำส่งโรงพยาบาลนั่นเองนะคะนี่ก็คือผลงานของลักษณาลีนะส่วนคนอื่นๆล่ะคะเด็กๆไปทางโรงเรียนอื่นบ้างนะคะ ดู เวลาที่เรานั้นจินตนาการเรื่องราวแล้วนะคะเราก็ต้องให้มันเป็นเรื่องเป็นราวเอาปรบมือกับตัวอย่างสามคนของครูด้วยนะคะในเรื่องของการปฐมพยาบาลการรับประทานยาผิดนั่นเองนะคะส่วนวันนี้นะยังมีเรื่องการปฐมพยาบาลยังมาฝากเด็กๆนั้นส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูในใบความรู้นะคะพร้อมๆกันดีกว่าค่ะเด็กๆอ่านพร้อมกันเลยค่ะลูก นะคะวันนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องของการปฐมพยาบาลนะคะในเรื่องของการปฐมพยาบาล